หายใจแห่งรักนี่ภาวนาได้ก่อน อ่า ก็ภาวนานี่แหละลมหายใจแสงแห่งรักเพราะว่าถ้ามีแสงแห่งรักใจมันจะบานแล้วก็ใจมันจะมีพลังมากกว่าเดิม นะใจมันจะไม่เล็กแต่ใจมันจะใหญ่คนใจใหญ่เวลาได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันจะใหญ่ นะเหมือนคนใจใหญ่เราเวลากินเวลาใช้ก็ไม่อั้นใจกว้างใจใหญ่ ใจต้องใหญ่เหมือนกันจึงจะเวลาได้ก็ได้ใหญ่ได้เยอะ ต้องอย่างนั้นเลยนะนี่คือหลักการง่ายๆเลย เหมือนเวลาเรา ซื้อเบอร์เนี่ยไม่กล้าซื้อถูกที่ห้าบาทไม่พอใช้ แต่ถ้าใจใหญ่ทุ่มเลยถูกก็ถูกเยอะเลย ก็เหมือนกันเวลาเรามีความรักเราให้ก็ให้หมดเลยเนี่ยเวลาได้ก็ได้หมดเลยนะ ความรักนี่แปลกมากเป็นเรื่องที่ธรรมชาติสอนเราอยู่แต่บางครั้งเรา ครูบาอาจารย์หรือพระไม่ค่อยสอนเรื่องพวกนี้ไม่สอนเรื่องพวกนี้แล้วโยมอยากได้สิ่งเหล่านี้แหละ แล้วไม่มีใครสอนไม่มีใครแนะนำ โยมก็ทำเอาเองทำเอาเองเวลาไม่ได้หรือว่าได้ไม่เต็มที่ก็ทำไมเป็นเพราะอะไรเนาะบุญน้อยไปหรือเปล่าหรือว่าทำบุญน้อยไปจริงๆไม่ใช่หรอก เป็นเพราะว่าเราไม่เต็มที่ ใจเราไม่เปิดแล้วเราไม่รู้กันถ้าเรารู้เราก็สังเกตดูถ้าเราบอกถ้ารู้อย่างนี้ซื้อหนักๆเลย นะถ้ารู้อย่างนี้เรารักจริงดีกว่ารู้อย่างนี้เราทำดีกับเขาดีกว่าก่อนที่เขาจะจากไปรู้อย่างนี้ถ้าได้แบบนี้เนี่ย เต็มที่เลยเหมือนกันเลยหลักการเดียวกัน ฉันเราก็เลยเออเราก็เต็มที่ก็โดยโดยการ มีลมหายใจแสงแห่งรักนี่แหละเต็มที่เลย ซึ่ง พระอาจารย์พิสูจน์มาแล้วเรื่องเหล่านี้นะพระอาจารย์นี่บวชมานานก็จริงแต่ว่าพระอาจารย์นี่รักพ่อแม่มากนะพระอาจารย์อธิษฐานเลยว่าจะทำทุกอย่างให้พ่อแม่สะดวกสบายทุกอย่าง แค่ปีเดียวพระอาจารย์ทำให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบเลย นะ ทำให้พ่อแม่นะทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมดเลย จน พระอาจารย์ก็อธิษฐานให้ตัวเองก็ปีเดียวทุกอย่างจะปีเดียวหมด คือพระอาจารย์อธิษฐานนานๆเพราะว่ายังไม่มั่นใจตอนแรกนะแต่ต่อไปนี้พระอาจารย์อาศัยวันต่อวันเลย <laughs> วันต่อวันเลยเมื่อก่อนปีต่อปีเดือนต่อเดือนอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะแต่เดี๋ยวนี้ปีวันต่อวันต่อไปจะชั่วโมงต่อชั่วโมง คือทุกอย่างจะต้องเป๊ะอย่างสมมติว่าพระอาจารย์อยากให้ ลูกๆเป็นแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงอย่างนี้นะ พระอาจารย์ก็ใช้ลมหายใจแสงแห่งรักเนี่ยบอกลูกเป็นแม่เลี้ยงนะลูกเป็นพ่อเลี้ยงนะคือเราให้โดย สัจจะคือความจริงใจก่อนแล้วเดี๋ยวสมมุติมันจะตามมา ถ้ามีความจริงก่อนแล้วเดี๋ยวมีสมมุติตามมาถ้าสมมุติแล้วมีความจริงใจมันจะ เป็นไปไม่ได้แค่สมมุติว่านี่เป็นนั่นกันนะเป็นนี่กันแล้วไม่มีความจริงใจเดี๋ยวก็ต้องแยกจากกันเดี๋ยวก็ต้องสูญหายมีเงินเข้าทองเดี๋ยวต้องสละเดี๋ยวก็ต้องหมดเดี๋ยวก็ต้องสูญแต่ถ้ามีความจริงใจกับสิ่งนั้นก่อนเดี๋ยวสิ่งนั้นจะเข้ามาอยู่กับเราจริงๆมันเป็นธรรมชาติที่เป็นเองนะเรื่องพวกนี้ ก็อาศัยพลังแสงนี่แหละพลังแสงให้สำเร็จทุกอย่างได้ ซึ่งมันเกิดจริงๆเพราะมันอยู่กับตัวเรานะของพวกนี้แสงเนี่ยอยู่รอบตัวเราแต่ถ้าเราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ ก็ความเชื่อเนี่ยสำคัญนะ ถ้าเราเชื่อในตัวเองเนี่ยมันจะสำเร็จว่าเราทำได้ก็จะทำได้จริงๆและเหตุปัจจัยสนับสนุนมันมีอยู่ เนี่ยเหตุปัจจัยสนับสนุนมันมีอยู่ เราไม่ได้ทำคนเดียวเรามีแสง นะมีแสงสว่างมีลมหายใจมีจิตใจของเรา เนี่ยมันเหตุปัจจัยมันพร้อมอ่ะมันก็จะเป็นจริง นะของลูกเป็นไงบ้าง
สว่างขึ้นสดชื่นเจ้า
สว่างดีเนาะ
เจ้า
ก็นั่นแหละให้มีลมหายใจแห่งรักนะเพราะว่าถ้าเรามีลมหายใจแสงแห่งรักในความรัก นะแสงนี่ไม่แบ่งแยกชนชั้นไม่แบ่งแยกเพศวัยเนาะก็สามารถรักได้หมดเหมือนเรารักธรรมชาตินี่แหละนะธรรมชาติที่ไหนเราก็รัก มีอากาศดีดินน้ำลมไฟดี ที่ไหนถ้าไม่มีธรรมชาติเราก็ห่อเหี่ยวไปด้วยแต่ถ้าใจเราเนี่ยเป็นธรรมชาติที่สุดเลยธรรมชาติของใจเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล ถ้าเรามีใจ มันมีลมหายใจแห่งรักเนี่ยชีวิตชีวา นะก็จะสดใสเอง ไม่ใช่ว่ายิ่งอายุมากยิ่งมีครอบครัวยิ่งผ่านงานผ่านชีวิตผ่านเรื่องราวมามากแล้วยิ่งเฉายิ่งเหี่ยวต้องมีเพื่อนคุยต้องมีเพื่อนเที่ยวเพื่อนกินเพื่อนเล่นค่อยมีความสุขอันนั้นยังไม่ใช่อันนั้นยังไม่แน่เพราะว่าเขายังอิจฉายังริษยายังดูถูกยังเหยียดหยามยังขัดแย้งกันได้ทางความคิดเห็น นะแต่เรื่องจิตใจเนี่ยถ้าเรามีลมหายใจแสงแห่งรักเนี่ยไม่ขัดแย้งกับใครแล้วก็ ไม่ต้องแย่งกับใครและไม่มีใครมาอิจฉาริษยาเราว่าใครทำคนนั้นได้เนาะเรื่องของหัวใจเนาะ อืมของลูกเราเป็นไงบ้าง
สบายดีเจ้าค่ะ
สบายดีวันนี้เป็นไง มีลมหายใจแสงแห่งรักดีก่อน
เจ้า
อ่า วันนั้นแหละให้มีลมหายใจแสงแห่งรักดีๆนะเพราะว่า ถ้าเรามีสิ่งเหล่านี้แล้วหมายความว่าเราพร้อมแล้ว เราพร้อมที่จะมีทุกอย่างที่เราอยากจะมีแล้ว เพราะว่าใจมันพร้อมใจมันยอมรับแล้ว นะสิ่งที่เกิดขึ้นนะก็จะเกิดขึ้นแล้วเราก็ยอมรับได้แล้วก็มองเห็นว่าเออเป็นเพราะว่าเราทำเราเอง นะไม่ได้เกิดจากการที่ว่าเราคิดไปเองแต่มันเกิดจากใจของเรานี่แหละใจเราเรียกร้องใจเราต้องการ มันก็จะได้ นะถ้าเราไม่เรียกร้องไม่ต้องการได้มาก็ไม่มีความหมายหรอกสิ่งนั้นนะนี่เราให้ความหมายให้คุณค่ากับแสงแสงก็จะให้ความหมายคุณค่ากับเรา เนี่ยมันจะดีตรงนี้นะถามว่าแสงนี้มีวิญญาณไหมแสงเนี่ยกับเราเป็นสิ่งเดียวกัน นะเหมือนเราคุยกับตัวเองนี่แหละนะให้สัญญากับตัวเองให้ความตั้งใจกับตัวเองให้ความเชื่อมั่นกับตัวเองมันก็จะเป็นอย่างนั้นเนาะ อ่าของลูกชายอ่ะพ่อเลี้ยงอ่ะเป็นไงบ้างพ่อเลี้ยง
วันนี้สดชื่นหนาวเย็นเป็นอย่างยิ่งเพราะฝนตก
เออ
ตอนเย็นเรายังไม่จง
เออ แล้วทำได้ก็
ฝนรอบเดียว
เริ่มเห็นเห็นแสงลำไรหรือยัง
นะ
จำได้เลย เอา
ท่องได้ครับ
เห็น อ่าเพราะถ้าเราท่องได้เนี่ยมันเหมือนเราวางโปรแกรมไปแล้วอะเราก็จะเห็นแสงลำไรแล้วมีแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นจะเดินเข้ามาหาเราเราจะไปสิ่งหาสิ่งเหล่านั้น และสิ่งเหล่านั้นกับเรามาเจอกัน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ ไม่ต้องใช้กาลเวลาเราไม่ต้องนึกเลยว่าจะถึงเมื่อไรถึงเวลาใดนอกเหนือกาลเวลาหมดเพราะแสงเดินทางนอกเหนือกาลเวลาเนาะใจเราก็เหมือนกันมันเร็วมากท่านเราก็เลยภาวนาอย่างเดียวภาวนาแล้วก็ถ้าเราจะห่วงจะกังวลจะคิดถึงก็ ให้ห่วงให้คิดถึงลมหายใจแสงแห่งรักนะให้เราห่วงคิดถึงรอ สามอย่างนี้เลยรอคิดถึง ห่วงใยกังวลถ้าเรามีอาการเหล่านี้นะก็ให้หันมากับลมหายใจแสงแห่งรักสักพักนึงอะ เห็นทันตาเห็นเลย ทันตาเห็นเลยนะ เนี่ย นะ ลองทำดูก่อนนะเป็นพ่อเลี้ยงเมื่อไหร่แล้วก็ อาจารย์ให้ผมเป็นหรือผมเป็นเองเนี่ยผมไม่รู้เลย <laughs> ผมไม่รู้ตัวเลยแหละ <laughs> นะ เอออ่ะรู้เป็นไงบ้าง
รู้สึกนี้จ้ะ
เออสดชื่นดีนะ
สว่างดีจ้ะ
อ่าก็ให้มีลมหายใจแสงแห่งรักนะปกติถ้าเรามีลมหายใจแสงแห่งรักเนี่ยมันจะทำให้เรารู้ทางนะเราจะรู้ทางใจนะคนเราเนี่ยมันจะบอกตัวเองได้แต่เมื่อมีความรักอะสังเกตเรารักครอบครัวรักลูกรักสามีรักภรรยาเนี่ยเราจะรู้กันว่าเขาเป็นยังไง รู้ทางกันการที่เราจะมีชีวิตยังไงเราจะรู้แล้วว่าจะใช้ชีวิตยังไงให้สะดวกสบายใช้ชีวิตให้ยังไงให้ปราศจากโรคภัยใช้ชีวิตยังไงไม่ขัดแย้งกับใครใช้ชีวิตยังไงให้มันปล่อยวางเนาะ มันจะอยู่ได้นะ นะแล้วของลูกสาวว่ายังไงบ้าง
อันนี้เย็นสบายเจ้า
เย็นสบาย
ก่อนนี่ฮ้อน
ร้อนร้อนอะไรอะลูก
ฮ้อนทุกอย่างเลย
ร้อนตัวร้อนใจเหรอ
เจ้า
ร้อนตัวร้อนใจเพราะอะไรอะลูก
เพราะเป็นห่วงทุกอย่างเนี่ยกะห่วงป่อห่วงลูกห่วงสารพัดอย่างเจ้า
อ่า
แล้วมา ปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์นี่รู้สึกว่าเย็นนักแต่ก่อนนี่
อ่า
ลูกสาวจะขับรถไปไหนก็เป็นห่วงทุกอย่างเลยเจ้า
อ๋อ ห่วงความเป็นสาวหรือห่วงความปลอดภัย
ห่วงความปลอดภัยเจ้า
ก็ธรรมดานะเพราะว่าเราไปอยู่กับลูก นะเราไม่ได้อยู่กับตัวเองถ้าเราอยู่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องห่วงลูกเพราะลูกเขาก็อยู่กับตัวเขาเองอยู่แล้ว ต่างคนต่างต้องอยู่กับตัวเองมาเพราะเราอยู่กับตัวเองได้เราก็จะอยู่ได้ ซึ่งต่อไปนี้ถ้าลูกเกิดมีความห่วงกังวลคิดถึงรอคอยนะ เขาจะไปไหนมาไหนทำอะไรลูกก็กลับมาดูเนี่ยสิ่งที่ลูกสำคัญที่สุดคือลูกทำอะไรอยู่ นะลมหายใจแสงแห่งรักเนี่ยภาวนาอย่างเงี้ยความรักจะปกป้องคุ้มครองให้ปราศจาก ความคาดให้เราคลาดแคล้วปลอดภัยนะมีเมตตามีมหาเสน่ห์และมันมีผลมันมีผลถึงจิตวิญญาณของตัวเราของลูกเราด้วยเพราะเขามีสายเลือดของเราอยู่มีจิตวิญญาณของเราอยู่มันก็จะเชื่อมถึงกันด้วยเราทำเขาก็ได้ด้วย ฉะนั้นเราก็เลยต้องมีลมหายใจแห่งรักนะมีลมหายใจแสงแห่งรักและมันจะช่วยได้เราห่วงพ่อแต่เราก็มีตัวนี้แหละแต่การช่วยแบบนี้ ที่เขาบอกว่าช่วยให้กำลังใจหรือว่าส่งใจช่วยเนี่ยอย่างเดียวไม่ใช่มันต้องมีลมหายใจแสงแห่งรักคือต้องมีแสงเป็นตัวนำอ่ะคุณง่ายไปแบบเออเราส่งใจไปนะส่งใจอย่างเดียวไม่ถึงหรอกลูกคิดถึงนะมันก็ไม่ถึงหรอกเป็นห่วงนะมันก็ห่วงไม่ถึงหรอก มันไม่ถึงไม่แจ้งไม่บรรลุ นะมันมัวแต่แลอยู่ต้องไม่อยู่แล้วไม่ต้องไม่ตั้งปุ๊บมันก็ถึงเลยมันก็คลายเลย นะความรักความคิดถึงความห่วงใยมันจะหายไปเลยแล้วมันช่วยได้ ได้ถึงจริงนะเพราะอะไรเพราะว่ามันมีทั้ง ถ้าเรามีทั้งแสงและใจเนี่ยมันต้องควบคู่กันมีพลัง สมมติว่าเรารักใครคิดถึงใครแบบนี้ เราคิดถึงลูกเราเป็นห่วงลูกนะเราก็มีลมหายใจแสงแห่งรักปุ๊บเขาจะรู้สึกเลยรู้สึกตัวมีสติ นะพอเราถ้าได้สติเราก็จะได้ปัญญาด้วยได้สมาธิด้วยพอเรามีสติสมาธิปัญญาแล้วรู้จักอะไรที่เป็นทุกข์นะก็จะเว้น อะไรที่จะเป็นปัญหามันก็จะแก้ไว้ก่อนเลยถึงเวลาก็ไม่ใช่ปัญหาถึงเวลาก็ไม่ใช่ทุกข์มันก็ผ่านตลอดอะลูกก็รักษาตัวเองได้ เนาะ ก็ลูกก็แค่มีลมหายใจแสงแห่งรักนี่แหละ แล้วมันจะเย็นเองทุกอย่างถ้าเราเย็นแล้วนะสิ่งภายนอกมันจะร้อนยังไงเราก็ยังเย็นอยู่ความเย็นทำให้เราอยู่ได้ ถ้าเราร้อนเนี่ยมันกระวนกระวายไปหมดห่วงหน้าห่วงหลังห่วงหน่อยห่วงแล้วถามว่าช่วยอะไรได้บ้างไหมไม่ได้ เพราะความห่วงเนี่ยมันไม่เหมือนใจที่มีแสง มันไม่มีแสงนะซึ่งการห่วงด้วยแสงด้วยความรักด้วยใจสามอย่างเนี้ยมันจะให้สำเร็จประโยชน์เช่นเราห่วงพ่อพ่อก็ได้รับแสงไปด้วยความเจ็บไข้ความทุกข์ทรมานมันจะคลายออกเนาะ เพราะเราสัมผัสได้เหมือนลูกเราร้องอย่างเงี้ยช่วงไหนที่เราอารมณ์ไม่ดีก็ร้องทำไมลูกก็เตลิดเลยแต่ถ้าเออไม่เป็นไรนะลูกไม่ต้องร้องไห้เราใจเย็นใช่ไหมใจเย็นค่อยๆปลอบเขาก็หาย ไม่เตลิดเหมือนกันเลยการที่เขาจะได้ซึมซับพลังชีวิตจากเราด้วยเนี่ยก็เกิดจากการที่เรามีลม ลมนี่แหละ ลมแสงแห่งรักนี่แหละ นั้นลูกก็ไม่ต้องไปกังวลเนาะไม่ต้องกังวลเพราะว่าถึงยังไงทุกอย่างนะลูกกังวลไปมันไม่ใช่อย่างที่เราคิดหรอก เราไอ้สิ่งที่เราคิดอะมันจะเป็นถ้าเราไม่คิดเรามีลมหายใจแสงรักแล้วมันจะไม่เป็น แปลกไหมเราคิดปุ๊บว่าเดี๋ยวลูกจะรถไฟชนเดี๋ยวลูกจะมีแฟนคนนู้นคนนี้ไปหาผู้ชายคนนี้เดี๋ยวลูกจะเตลิดเดี๋ยวลูกจะอย่างนี้ไปหาเพื่อนเที่ยวกินเล่นมันจะเป็นเพราะว่าเราไปส่งส่งจิตไปชนเขาเพราะใจเขาไปข้างหน้าปุ๊บเราส่งตามหลังก็ชนเลยเขาก็ไปเลยแต่ถ้าเรานิ่ง ใจเขาเนี่ยธรรมชาติของใจเราเรานิ่งเขาจะนิ่ง เวลานิ่งปุ๊บเขาได้สติเราก็ได้สติ เนี่ยมันจะเป็นธรรมชาติเลยคนไหนได้เหมือนว่าเรามีครอบครัวอย่างเงี้ยมีสามี ถ้าบอกเออไปไหนก็ไปตายไหนก็ไปทำอะไรก็ทำไปจริงนะ เออมาแต่ถ้าบอกไม่เป็นไรไปไหนมาไหนให้ปลอดภัยทำอะไรก็ค่อยๆทำนะความเป็นห่วงความรักทำให้เขาได้สติ แต่ถ้าเราใช้อารมณ์ก็เดี๋ยวเขาก็เราขาดเขาก็ขาดแต่ถ้าเราได้เขาก็ได้อยู่ตรงนี้ลูกต้องมีลูกก็เลยต้องมาดูที่ตัวเองที่จมูกของตัวเองเนี่ย ลมหายใจแสงแห่งรักสม่ำเสมอ แล้วทุกอย่างมันจะดีหมดเลย ดียังไงอะเพราะเราใจดีเนาะคนใจดีชีวิตก็ดีขึ้นเองอะลูกเนาะไม่ต้องกังวลนะของลูกนะ
เจ้าสบายดีเจ้า
สบายดีทำได้ก่อน
เจ้าสบายดี
นะ
เนี่ยก็จะ
ทำได้ก่อน
ไม่ได้จ้ะ
ทำได้ยังไงล่ะ
คือเฮาเย็นใจสบายนะจ๊ะ
ใช่เพราะว่าใจนี่จะมาชำระทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเราหมดเลย มาเคลียร์ให้เราหมดเลย แล้วเราก็เราต้องมีลมหายใจแสงแห่งรักเพราะว่าสิ่งนี้ทำสิ่งที่เรียกประโยชน์ อย่างมากให้กับเรานะ แสงนี่แหละแต่ถ้าเราไม่เห็นประโยชน์เราก็จะไม่ได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราอยู่ด้วยก็คือแสงนี่แหละแล้วเราต้องเห็นประโยชน์เห็นคุณค่าเห็นความหมายเห็นความสำคัญ เมื่อเราเห็นประโยชน์คุณค่าความสำคัญสำคัญของแสงเราก็เอามาภาวนาเลยลมหายใจแสงแห่งรักไปเลยเรารักแสงเราเชื่อมั่นเรามั่นใจว่า นั่นแหละจะเกิดขึ้นกับเราสิ่งใดที่เราทำลงไปกับแสงแสงจะให้ผลกับเรายิ่งกว่าเร็วกว่าง่ายกว่า เจ้ากรรมนายเวรแรงกว่ากิเลสแรงกว่า วิบากอีกมีความเร็วแรงและให้ผลง่ายกว่า ซึ่งกิเลสกรรมวิบากนี่เป็นเรื่องที่ไร้สาระไปเลยแหละ กิเลสกรรมวิบากทุกข์นี่เป็นเรื่องไร้สาระไปเลย งั้นเป็นเรื่องเด็กๆไปเลยอ่ะเราก็ต้องมามีลมหายใจแสงแห่งรักจะได้เจอของจริงเนาะ ของลูกอ่ะเอาลูกสาวตัวคนเล็กลูกคนเล็ก อายุตั้งเจ็ดแปดสิบแล้วคนเล็กเนี่ย
ยายสบายดีจ้าวะ
เป็นไงบ้างภาวนาละ
สบายดีอ่ะ
ไม่
ภาวนาว่าไงนะ
ว่าแล้วว่า ตามสบายดี ว่า
พนมมือว่าไงลูก
นะคะ
ลงมือไหว้
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง ภาวนาว่าลมหายใจแสงแห่งรัก
ดีมาก
อ่า เพราะว่าความรักนี่เกิดจากรอยยิ้มนะเกิดจากใจที่เบิกบานเพราะว่าเรามีความรักและอารมณ์ดีนะอารมณ์ดียิ้มยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสหน้าตาบานใช่แล้ว จิตใจเบิกบานเพราะว่าคนมีความเกลียดความแค้นความโกรธความหลงความทุกข์เนี่ยยิ้มไม่ออก ยิ้มไม่ออกไปไม่เป็นทำไม่ถูกแต่ถ้าหัวใจมีความรักเนี่ยทุกอย่างมันเป็นปกติ คือปกติคนเราจะมีความรักอยู่แล้วนะตั้งแต่เกิดลูกมาเลยตั้งแต่ลูกยังไม่เกิดเราก็เริ่มรักลูกแล้วอยู่ในท้องเราเกิดมาเราก็รักนะทำทุกอย่างให้เขาหมดทีนี้ตัวเราเนี่ยเราทำเรารักแสงแสงก็จะทำทุกอย่างให้เราหมดเลยแต่เป็นสิ่งที่ดีทั้งหมดเลยนะ แสงทำให้เนี่ยเพราะแสงจะไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไข มองเห็นเราเป็นสิ่งเดียวกับแสงแสงเป็นสิ่งเดียวกับเราท่านก็เลยให้เราทุกอย่างซึ่งมันดีกว่าคนคนนี่มีหวังผลประโยชน์หวังสิ่งตอบแทนแต่แสงไม่ได้หวังอะไรเลยให้อย่างเดียวเราก็รับอย่างเดียวรับเละเลยรับ มันดีขนาดนั้นนะเนี่ย นะ แต่ใครมีอะไรสงสัยบ้าง